แมวเหมียว ครับ วันนี้มาเยี่ยมน้องๆ เหมียวอีกแล้วครับ มาเยี่ยมน้องๆ เหมียวอีกแล้ว น้องๆ เหมียวอยู่ไหม น้องเหมียวที่ป่าชุมชนครับ ป่าชุมชน ตอนนี้แห้งแล้งแล้ว น้องเหมียวอยู่ไหมครับ เอาข้าวมาให้เหมียวกันครับ ข้าวมาอาหารมาให้เหมียวกิน อาหารมาให้เหมียวกิน ครับ ใส่นี่มา เขาเดินมาทางนี้ พบน้องเหมียวแล้ว พบน้องเหมียวแล้ว โอ้ เหมียวเหมียวกินข้าวกัน หลวงปู่ข้าวมาให้กินครับ ข้าวมาให้กินครับ แอ๊ะ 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 ข้าวกินครับ แอ๊ะ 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 ครับ เอาอาหารมาให้น้องเหมียว ป่าชุมชน ตอนนี้ไม่มีพระอยู่เนาะ ก็แล้งๆ ก็มาเยี่ยมน้องๆ เหมียว ให้อาหารกินครับ ไปมา บางโอกาสที่ได้เข้ามาถึงก็ให้ ถ้าไม่มีเวลามา มีโอกาสมาก็ไม่ได้มาแล้วเด้อ <laughs> ไม่ได้มาเนาะ มีความจำเป็นจริงๆ หลวงปู่ก็เวลามีเท่ากันทุกคนแหละเนาะ เวลาวันหนึ่งก็มีเท่ากันทุกคนอ่ะ แต่ว่ามันมีภารกิจต้องไปหลายๆ ที่ เหมียวที่วัดโป่งชัยก็ยังพอให้คนอื่นให้ได้ แต่ที่นี่ก็ต้องมาให้เองครับ ไม่มีใครกล้าเข้ามา มันเป็นป่า เป็นป่ารก ป่ารก ป่ามันไม่ใช่ป่าทึบนะ ป่าที่เป็นป่าเก่าที่เคยมีชุมชนเก่าอยู่แล้ว คนก็จะเกิดความหวาดระแวงกลัว กลัว เป็นกุฏิก็เก่าๆ อะไรก็เก่าหมด ก็กลัว ถ้าเป็นไก่เป็นสัตว์อื่นเขาก็หากินทำธรรมชาติได้เนาะ น้องเหมียวก็กินทำธรรมชาติอะ แต่เนื่องจากตัวนี้เป็นเหมียวที่เขาเอามาปล่อยทิ้งไว้เนี่ย มันก็เลยต้องรอคนมาให้ เพราะรู้สึกว่าเขาจะเริ่มคุ้นเคยกับคนแล้วครับ ครับ ขอนำภาพนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข พบกันทุกคนทุกท่าน สาธุ เขตอภัยทาน ห้ามฆ่าสัตว์ อย่านำแมวมาปล่อยเลย จะเป็นบาปเป็นกรรมนะ ปล่อยเขาอดๆ อยากๆ ไม่มีอะไรให้เขากิน ตรงนี้แล้ว มีใครอยู่ตรงนี้บ้างเหมียว เอาเหมียวอยู่ตรงนี้เลย ใครอยู่ตรงนี้ เอาอยู่ที่เหมียวเนี่ย บ้านตรงนี้กุฏินี้ก็มีเหมียวอยู่เหมือนกัน กินอาหารนะคะ กินอาหารนะ ข้าวปูวางไว้นี่นะ วางไว้นี่นะลูกเด้อ ไปละ ไปแล้วนะ ครับ จุดนี้เขาก็มีหลายเหมียวเหมือนกัน เขากลัว เมื่อกี้เขามาวิ่งหลบหมดแล้วครับ ทางนี้อีกจุดหนึ่งมีไหมลูก มีไหม เหมียวอยู่ไหนเอ่ย ครับ ทางนี้ไม่เห็นเหมียวเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาข้าววางให้เขาตรงนี้เนาะ ข้าววางไว้ให้เขากิน เดี๋ยวเขามากินเองครับ เอาไปเหมียวเลย เหมียวเลยลูก เอาวางไว้ตรงนี้ครับ วางไว้บนหีบศพ หีบศพเก่า ตอนนี้มันเสียแล้ว ไม่ได้ใช้เลย อยู่ตรงนี้สองหีบ ให้เหมียวอยู่ เป็นที่อยู่ของเหมียวไปฮะ ได้ขึ้นไปเกาะหลบภัยได้อยู่ ดูที่มีไหม หลบอยู่ไหน เจอแล้วเลยนะ <laughs> นี่ตัวเหมียว หลบอยู่ใต้เก้าอี้เหรอ กลัวหลวงปู่ทำไม ไม่ต้องกลัวนะ ปู่หันมาให้นะครับ หันมาให้นะคะ ครับ ก็ขอนำภาพที่หลวงปู่มาเอาอาหารให้น้องๆ เหมียวนี้ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกกันทุกคนทุกท่านเทอญ ครับ เป็นเขตอภัยทานเนาะ ตอนนี้ติดป้ายไว้ชัดเจนที่ป่าชุมชนคูรั้ว ถ้าหากว่าท่านใดได้ดูได้ชมคลิปนี้แล้ว อยากจะทำทานให้กับน้องๆ เหมียว น้องไก่ หรือสัตว์ทั้งหลายในป่านี้ก็ขอเชิญได้เนาะ ตามกำลังศรัทธา ซึ่งสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นเพื่อนร่วมโลกกับพวกเรานี่แหละครับ มีอะไรก็เอื้อเฟื้อแบ่งปันกันไปครับ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญทั้งหลายจงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ